สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้อุ้มจะมาเปิดคลาสสอน OPPO Find N5 กันหลายๆคนเนี่ยดูรีวิวนะคะ แล้วก็เอ๊ะฟังก์ชันนี้มันใช้ยังไง วันนี้จะมาสอนแบบละเอียดยิบเลย ทุกคนค่อยๆดูเนาะตรงไหนไม่ทันนะคะ ก็สามารถกด pause เนี่ยแล้วก็ย้อนหลังกันไป ส่วนใครเนี่ยที่พอจะใช้งานตัว Find N3 อยู่แล้ว ก็มาเลื่อนดูตามสารบัญได้นะว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจอยู่นะตอนนี้ ส่วนใครนะคะที่เข้ามาดูแบบยังไม่รู้จะซื้อเครื่องหรือเปล่า วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีมากที่ทุกคนจะได้เห็นว่าฟังก์ชันจริง ๆ มันใช้งานยังไงนะคะ แล้วมันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะที่หมวด Multitasking กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญนะของ OPPO Find N5 เลยก็คือการใช้งานได้หลาย ๆ แอปใช่ไหมคะ ก่อนจะไปสอนว่าจะเปิดแอปหลาย ๆ แอปยังไง ให้ทุกคนมารู้จักกับตรงนี้ก่อน มีชื่อว่า Taskbar นั่นเองนะคะ อุ้มกดเข้าแอปแอปหนึ่ง เราสามารถเอา Taskbar ขึ้นมาได้เสมอเพียงแค่สไลด์นิ้วเบา ๆ ขึ้นมาแบบนี้ นี่ Taskbar จะขึ้นมาแบบนี้แล้ว และคุณสามารถเซตค่าได้นะคะ ว่าให้มันค้างอยู่แบบนี้เลย หรือว่าเวลาเข้าแอปนะคะแล้วให้มันหายไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ทุกคนอุ้มนะคะจะสไลด์เอาตัว taskbar ขึ้นมานี้ก่อน เดี๋ยวอุ้มจะสไลด์ออกมาที่หน้า home ทุกคนสังเกตแถบนี้ให้ดีนะ 1 2 3 ปึ้ง มันก็คือแถบด้านล่างนะคะของหน้า home ของเรา ไม่ว่าจะไปไหนนะคะ มันก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถลากเอาแอปที่ชื่นชอบนะคะ มาไว้ตรงนี้ได้ทั้งหมด 4 แอป 3 แอปนี้นะคะ จะเป็นแอปที่เพิ่งเปิดไป และตรงนี้นะคะมันจะเหมือนเป็นโฟลเดอร์ ก็คือจะมี Image มี Document แล้วก็ไฟล์อื่นๆเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถลากไปมาได้นะคะ แล้วก็ซ้ายสุดตรงนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าแอปพลิเคชันรวม ก็คือจะมีแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ย สมมุติเราเปิดแอปนะคะ เราก็สามารถลากไปใส่ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ค่ะ ใครนะที่ชอบให้ตรงนี้มันค้างเอาไว้เนาะเผื่อจะต้องใช้เนี่ยไอตัวแถบด้านล่างกันบ่อยๆ ให้คุณนะคะเข้ามาที่ตรงนี้ลากลงมานะคะ จะมีฟันเฟือง setting กดเลย 1 ครั้ง แล้วก็หาตรงนี้นะคะ หาคำว่า taskbar T A S K อ่ะ task ก็จะเจอแล้ว กดเข้าไปที่ taskbar นะคะ มันจะมีตรงนี้ taskbar style ค่ะ อุ้มเลือกเป็นแบบ floating อยู่ อุ้มสามารถเลือกนะคะ เป็น fix ก็ได้ มันจะมาเป็นแบบเล็กๆ น่ารักแบบนี้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวอุ้มลองเข้ามาให้ดูใหม่นะคะ เห็นไหมแถบมันก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ใครที่ชอบนะคะ ก็เซตไว้แบบนี้ หรือว่าใครจะให้หายไปนะคะ ก็ตรงหน้าเดิมเลยตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ taskbar style กลายมาเป็น floating นี่ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะ ก็เลื่อนนิ้วขึ้นมาได้ อันนี้คือเรื่องแรกที่อยากให้ทุกคนรู้จักกัน ไปกันต่อนะคะที่การแบ่งหน้าจอค่ะ จริงๆ OPPO Find N5 แบ่งหน้าจอง่ายมาก มีหลายวิธีนะคะ ให้เราใช้งานกัน วิธีที่อุ้มใช้งานบ่อยมากๆนะคะ ก็คือการเนี่ยสมมติอุ้มเข้าแอปนะคะ Photo อยู่ใช่ป่ะ อุ้มก็จะลากนิ้วขึ้นมาวืบแล้วมันก็จะมีแถบขึ้นมานะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ถ้าเราเลือกมาทางฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็น Split View อุ้มปล่อยนิ้วเลย พอปล่อยเสร็จปุ๊บนะคะ ฝั่งขวาจะเปิดแอปไหนก็กดนะคะ แค่นี้จบแล้วนะง่ายๆ อันนี้คือการเปิดทั้งหมด 2 แอปด้วยกันใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะลากเนี่ยนิ้วไปมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลากนิ้วแล้ว มันจะไม่เหมือนค่ายเพื่อนนะ ตรงที่ลากนิ้วแล้วนะคะ อีกแอปหนึ่งมันจะเล็กลง แต่ว่าอันนี้จะเป็นการขยายนะคะ และถ้าอุ้มจิ้มเนี่ยมาอีกแอปหนึ่งนะคะ ที่ทำการเปิด มันก็จะใหญ่อยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกัน อันนี้เนี่ยเป็นความเจ๋งนะคะ ที่ทาง OPPO คิดนะในส่วนของไอ้พวก expand mode นะคะมาให้เนาะ ทีนี้ค่ะนอกจากวิธีการนะสไลด์นิ้วขึ้นมาหลายคนจะบอกว่าหุยพี่มันยังยากไป ให้เรากดนะคะด้านบน 3 จุดตรงนี้จิ้ม 1 ทีเลือกได้เหมือนกันเลยเป็น Split View ปึ้งมาแบบนี้นะคะ ฝั่งขวาก็จะเปิดแอปไหนก็ดึงขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถเปิด 3 แอปได้พร้อมกันด้วย ทีนี้ 2 แอปแล้วใช่ไหมอีกแอปหนึ่งทำยังไง อย่าลืมว่าเรามี Taskbar อยู่ค่ะ เราก็สไลด์นิ้วขึ้นมาเบาๆ เราก็จะเจอกับ Taskbar ถ้ามีแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็แค่ลากมาใส่ แต่ถ้าไม่มีเราก็กดนะคะ ที่ตรงนี้นะที่ฝั่งซ้ายที่เป็นรวมแอปพลิเคชัน และเรานะคะจะเอาแอปไหนมาใส่ก็ได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น อุ้มเอาเป็น Google Home ละกัน อุ้มลากมาใส่ฟืบแต่ว่าวิธีการใส่มันจะไม่ใช่โยนมาใส่ด้วยกันแบบนี้ มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ มาให้เราตรงกลาง ง่ายๆเลยเราก็โยนใส่ปุ๊บ โยนใส่เสร็จปุ๊บนะคะ ตอนนี้มันจะขึ้นมาทั้งหมด 3 แอปพลิเคชันและทีนี้ 3 แอปพลิเคชันค่ะ ดูสังเกตดูว่าอุ้ยมันก็ดูน่ารักดีใช่ป่ะ เป็น 3 แอปแบบนี้ แต่ถามว่ามนุษย์อย่างเราใช้ถนัดจริงหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ อย่างนี้เนี่ยอุ้มกดนะคะ อุ้ยอยากดูรูปอะทำยังไง วิธีการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนว่าเราสามารถเปิด 3 แอปพร้อมๆกันแบบใหญ่ๆได้เลย อุ้มจะจิ้มนะคะ ที่ด้านบนที่เป็น 3 จุดตรงนี้ จิ้มเสร็จปุ๊บค่ะ เราจะเลือกที่คำว่า expand ปึ้ง มาแล้วเรียบร้อย จากเมื่อกี้เนี่ยที่หน้าจอเล็กๆ อาจจะใช้งานไม่ถนัดนะคะ อันนี้เนี่ยจะกลายเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้แล้ว ซึ่งมันง่ายมากทุกคน มันง่ายและสะดวกมากๆ และถ้าเราจะใช้แอปที่อยู่ด้านบนทำยังไง ก็จิ้มไปสิจ๊ะจิ้มไปตรงไหนก็ได้ อุ๊ย เดี๋ยวอุ้มอยากจะปรับแต่งบ้านตรงนิดนึงนะคะ อุ้มกดเลย ปึ้ง แล้วเลือก expand ด้วยแอปนี้ใหญ่แล้ว แอปนี้ล่ะ แอปนี้ยังเล็กอยู่ อาจจะดูรูปไม่ถนัด แต่งรูปไม่ถนัดนะคะ อุ้มจิ้มอีกที expand เลย แปลว่าตอนนี้คุณมี 3 แอปนะคะ หน้าจอทั้ง 3 แอปเป็นขนาดปกติเวลาที่เราใช้กับมือถือจอพับได้ที่เป็นจอใหญ่แบบนี้ คุณกดใช้งานแอปไหนก็ได้นะคะ ในรูปแบบนี้ ทีนี้ค่ะ เวลาเนี่ยอยากจะเปิด 3 แอปพร้อมๆกัน คืออันนี้มันเป็นฟังก์ชันที่ดีสุดๆเลยนะ คุณสามารถนะคะเอานิ้วรวบเข้ามานะ4นิ้วรวบเข้ามาปุ๊บ พอรวบเข้ามานะคะ ทุกแอปเนี่ยจะทำงานไปพร้อมๆกัน หมายถึงว่าสมมตินะ คุณดู YouTube อยู่ด้านล่างนะคะ คุณอาจจะเล่นเกม คุณอาจจะ จดโน้ตอยู่นะคะ คุณก็สามารถใช้งานไปพร้อมๆกันได้ เดี๋ยวอุ้มสาธิตนะคะ เปิดอะไรที่มันเล่นไปพร้อมๆกันให้ดูนิดนึงอันนี้นะคะเป็นการสาธิตค่ะแอปที่อุ้มใช้งานประจำเนาะก็คืออุ้มอาจจะเปิด Netflix นะคะ ไว้ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยอุ้มอาจจะเล่นเกมใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เนี่ยอุ้มอาจจะหาข้อมูลเกมอะไรแบบนี้ไปนะคะ พร้อมๆกัน ทีนี้มันเปิดแบบนี้แล้วใช่ป่ะอุ้มก็เอานิ้วรวบเข้าหากันแบบนี้ค่ะเห็นไหมว่าตัวแอปนี้ค่ะก็ยังเพย์อยู่เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยอุ้มก็ยังสามารถกดนะคะ เล่นเกมได้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือการทำงานร่วมกันที่อุ้มบอกว่ามันใช้งานได้ง่ายมากๆ ทีนี้ถ้าเราชอบและเรารู้สึกว่าเราใช้ฟังก์ชันนี้บ่อยๆนะคะ เราใช้ 3 แอปนี้บ่อยๆ ให้เราเนี่ยขยายมันออกมาปึ้ง ใครเอามาปุ๊บนะคะ ให้เรากดเนี่ยที่แถบตรงกลางตรงนี้จิ้มไป1ทีค่ะ ตรงนี้นะคะมันจะเขียนว่า save as app group นะคะ อุ้มจิ้มเลย ปึ้ง พอเราเซฟเสร็จปุ๊บนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะมาอยู่ที่หน้า home แบบนี้ สมมุติอุ้มจิ้ม ปึ้งขึ้นมา มันจะเซตขึ้นมาทันทีนะคะ ว่าเราเปิดแอปไหนพร้อมๆกันไว้แบบนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเปิดบ่อยๆทุกครั้งค่ะ ใช้วิธีการเซฟเนี่ยเป็นกลุ่มแบบนี้ได้เลยทีนี้อย่างหนึ่งนะคะที่อุ้มใช้บ่อยมากๆเลยและทุกคนจะได้ใช้มันก็คือการแคปแต่ละแอป เวลาที่เราเปิด 3 แอปแบบนี้เครื่องอื่นนะเวลาที่เรากดนะคะแคปหน้าจอมันก็จะแคปทั้งหมดใช่ป่ะซึ่งแน่นอนมันมาพร้อมกับความวุ่นวายเราไม่ได้อยากจะได้ทุกอันเราเนี่ยเล่นเกมอยู่อุ้มอยากจะแคปแค่ไอ้หน้านี้ทำยังไงเราขยายมันก่อนนะคะให้มันมาเป็นหน้าเต็มๆแบบนี้เนาะทีนี้ค่ะที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราจะใช้3นิ้วของเราลากเฉพาะแอปนั้นๆยกตัวอย่างเช่นอุ้มจะแคปหน้านี้นะคะอุ้มก็ลากเฉพาะหน้านี้เลยปึ้งสิ่งที่เราแคปมาได้ก็คือเฉพาะแอปเกม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ work มากเดี๋ยวสาธิตให้ดูทีนะคะสมมติอุ้มอยากจะแคปหน้านี้เนี่ยของ Netflix นะคะอุ้มก็แคปอย่างเงี้ยปึ้งสิ่งที่เราแคปได้ก็คือนี่เฉพาะแอปที่เราต้องการไม่จำเป็นจะต้องมาแคปแบบรวมๆกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการทำงานที่ง่ายมากๆยกตัวอย่างเช่นคุณดูหุ้นนะคะอีกอันนึงเล่นเกมอีกอันนึงอาจจะดู YouTube ใช่ไหมคุณก็ลากเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ3นิ้วเนี่ยแหละลากลงมาจบเลยทีนี้ค่ะบางทีเราเล่นเกมนะคะเราก็เล่นแอปเดียวแบบนี้แต่ว่าขนาดของหน้าจอก็มีผลใช่ไหมอย่างนี้เนี่ยอุ้มอยากได้พื้นที่นะคะที่มันค่อนข้างกว้างนิดนึงอัตราส่วนนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามองอะไรเห็นน้อยลงใช่ไหมคะวิธีการง่ายๆเลยค่ะออกมานะคะที่หน้า home ก่อนเนาะเราจะเลื่อนตรงนี้ลงมาค่ะ1ทีกดไปที่ฟันเฟือง setting นะคะทีนี้ค่ะที่ตรงนี้เราจะไล่หาคำว่า foldable feature นี่อันนี้นะคะ foldable feature กดเข้าไปเลยเราจะกดนะคะที่คำว่า display size จิ้มปึ้งตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกนะคะปรับเนี่ยขนาดของแอปต่างๆให้เป็นอัตราส่วนที่เราต้องการเมื่อกี้อุ้มเล่น ROV อยู่ใช่ป่ะอุ้มก็เลื่อนมาที่หานะคะที่แอป ROV เมื่อกี้เป็นแบบ full screen นะคะอัตราส่วนที่ดีที่สุดในการเล่น ROV ก็คือ 16:9 ค่ะจิ้มตึงเลยเราก็กดนะคะ change ไปได้ change เสร็จปุ๊บนะคะเรามาลองเข้า ROV อีกรอบนึงเป็นไงเรียบร้อยแล้วและมันไม่ได้ดีนะคะแค่อุ๊ยมันสามารถปรับขนาดหน้าจอได้คุณสามารถนะคะที่จะดึงมันลงดึงมันขึ้นหรือดึงมันขึ้นอีกทีนึงตรงนี้เลือกได้ทั้งหมด3 step นะคะเพื่อทำให้เราถนัดมือมากยิ่งสุดซึ่งจริง OPPO เป็นเจ้าหนึ่งนะที่สามารถจัด position นะคะในการเล่น ROV อ่ะได้แบบพอดีสำหรับการใช้งานก็คือใช้ขนาดพื้นที่นะคะที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็กดเนี่ยถนัดจริงๆนะเวลาที่เราเล่นเกมแบบนี้ค่ะก็สะดวกดีหรือบางคนเนี่ยอาจจะเลื่อนมาให้มันไว้ด้านบนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันถ้าจะเอานะคะกลับมาให้มันจอใหญ่เลยแล้วก็จิ้มปึ้งตรงนี้นะคะมันก็จะกลับมาที่หน้าจออัตราส่วนที่เป็น full screen เหมือนเดิมนั่นเอง งั้นเราไปกันต่อนะคะที่การทำงานร่วมกับ MacBook ดีกว่าหลายคนเห็นอุ้มลงเนาะแล้วเอ๊ะมันทำงานยังไงมันง่ายหรือเปล่านะคะบอกแบบนี้ค่ะว่าวิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวเรามาจับมือทำเลยก็คืออันนี้เป็นการนับหนึ่งนะคะอุ้มเนี่ยล้างออกไปหมดแล้วเดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันค่ะเริ่มต้นก่อนเราจะมาเข้าเว็บนะคะ connect.oppo.com อันนี้เข้าเนี่ยในคอมของเรานะคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอกับหน้านี้ให้เราเลือกนะคะ for Mac OS หรือว่า Windows ตรงนี้กดได้เลยกดเสร็จปุ๊บนะคะเราจะมาเลือกที่คำว่า for Mac OS ค่ะจิ้มเข้าไปทีนี้ค่ะมันจะมี2เวอร์ชันเนาะให้ดูนะคะว่า Mac ของคุณเนี่ยเป็น M Series หรือว่า Intel Chip นะคะให้เราเนี่ยสมมติอุ้มเป็น M Series เนาะอุ้มก็กดจิ้มไปเลยมันก็จะทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะคะดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บค่ะทำการ install ปกติเลยเปิดมันขึ้นมาแล้วก็ลาก O+ Connect นะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชันรอแป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะทำการ install install เสร็จเรียบร้อยมีเสียงตึงแล้วนะคะให้เรามาดูที่ตรง Launchpad นิดนึงว่ามาหรือยัง O+ Connect มาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลาก O+ Connect มาไว้เนี่ยที่ด้านล่างนะตรง Dock ด้านล่างนะคะจะได้เข้าได้ง่ายเนาะต่อไปค่ะอุ้มจะเข้า O+ Connect กันอีกทีนึงตรงนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันเจ๋งยังไงค่ะกด Open เลยปึ้งOpen เสร็จเรียบร้อยค่ะตรงนี้จะอธิบายมันทำอะไรได้บ้างนะ Multi Screen Connect ได้ทำ Remote Control ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเนาะ Get Start เลย ฝั่งนี้นะคะให้เราทำการ sign in I agree นะคะแล้ว sign in ถ้าคุณมี Account คุณต้องมี Account OPPO อยู่แล้วแหละก็ทำการนะคะกรอกข้อมูล Account OPPO เนี่ยเข้าไปที่ตรงนี้เลยพอเราทำการล็อกอินเรียบร้อยนะคะด้วย Account เดียวกันค่ะที่หน้า Multi Screen Connect เนี่ยมันจะขึ้นมามี My Device ของเราเรียบร้อยเป็น OPPO Find N5 สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำนะคะก็คือกดมาที่คำว่า Remote Control ตรงนี้จิ้มมาเลยจิ้มเสร็จปุ๊บนะคะมันจะมีคำว่า Allow Remote Control ให้เราทำการเปิดซะนะเปิดเสร็จปุ๊บค่ะการ Connect ตรงนี้จะมี 2 รูปแบบด้วยกันก็คือถ้าเป็น Same Account ซึ่งมันจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ Login นะคะ OPPO Account โดย Account เดียวกันหรือถ้าคุณนะคะจะไปใช้เครื่องเพื่อนคุณก็สามารถใช้วิธีนะคะ Connect โดยใช้ Password ได้เช่นเดียวกันแต่อย่าลืมนะ Allow Remote Control ตรงนี้ต้องทำการเปิดเอาไว้ค่ะทีนี้ค่ะกลับมาที่ FindN5 ของเราค่ะเราสไลด์นิ้วลงมากดมาที่ฟันเฟือง Setting นะคะแล้วเลื่อนหาคำว่า Connection and Sharing ค่ะจิ้มเข้าไปแล้วเลือกที่คำว่า Remote PC Control ตรงนี้เรานะคะจะทำการ Add New Device ค่ะจิ้มเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะเราจะเจอนะคะอันนี้คือที่ฝั่งคอมของเราที่ฝั่ง Mac ของเรานะคะทำการเปิดแล้วฝั่งนี้มาแล้วเช่นเดียวกันอุ้มจิ้มไปได้เลยปึ้งจิ้มไปปุ๊บนะคะอันนี้คือสิ่งที่มันสามารถทำด้วยกันได้อย่างแรกเลยคือเป็น Remote Desktop ค่ะอย่างที่2ค่ะคือการ Remote File Remote File นะคะก็ไม่ได้เป็นการดึงหน้าจอ Mac ของเราเนี่ยมาไว้บนตัวเครื่องแต่ว่าเราสามารถเข้าไปดึงไฟล์นะคะหรือว่าไปทำงานส่งไฟล์นู่นนี่นั่นได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองวิธีแรกค่ะก็คือส่วนที่เป็น Remote Desktop นะคะอุ้มจะจิ้มเข้าไปตรงนี้เลย Remote Desktop ตรงนี้ค่ะ โอเค มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ที่หน้าจอ MacBook อุ้มขึ้นเป็นยังไง ที่นี่ก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้มันอาจจะมีให้เราใส่เนี่ย password นิดนึง เดี๋ยวอุ้มขอกรอกเข้าไปก่อนนะ ปึ้ง โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ค่ะที่หน้าจอนี้คุณสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้เหมือนกับบน Mac เลย เช่นสมมุติคุณอยู่นอกบ้านนะคะ คุณไม่ได้แบก Mac ไปใช่ป่ะ คุณก็สามารถทำงานตรงนี้ได้นะคะ ย่อขยายได้ นี่ตรงนี้นะคะ เอ๊ะ มันใหญ่ไปเปล่า เราก็กดนะคะออกไปก็ได้นะแบบนี้ แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าอุ๊ยมันกดยากไปป่ะพี่อุ้ม เรามีเมาส์ทุกคน เราเลื่อนเมาส์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ จะกดไปที่ไฟล์ไหนนะ สมมติอุ้มกดนะคะ ไปที่ไฟล์ตรงนี้ อันนี้คือไฟล์อะไร เฉิงตูใช่ไหมเฉิงตู อุ้มก็จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วอุ้มก็คลิกซ้าย 2 ที ไฟล์ก็จะถูกเปิดออกมานะคะ แล้วอุ้มก็เลื่อนเมาส์มาไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือถามว่ามันพอจะทำงานได้ไหมคำตอบคือมันควรจะต่อนะคะกับจอนอกออกไปด้วยนะ มันจะง่ายมากยิ่งขึ้นนะ หลังจากที่อุ้มใช้งานมาหลายวันนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถมากดดูได้ เช่น เอ๊ะ รูปนี้ รูปนี้ใช่ไหมที่เรากำลังจะอยากส่งไปให้นะคะ หรือว่าเราลืมไฟล์นี้ไว้ เราจะดึงอันนี้นะคะมาใส่ หรือว่าเรานะคะจะกดดู Final Cut นะ เพื่อดูว่างานของเราเนี่ยมัน Export เสร็จหรือยังนะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้เนี่ยเป็นการใช้งานคร่าวๆ ที่นะคะ เดี๋ยวอุ้มสอนวิธีการควบคุมมันนิดนึงแล้วกันค่ะ ที่หน้านี้นะคะ มันจะมีแถบตรงนี้นะ ที่เป็นปุ่มเนี่ยกดเข้าไปได้เลย มันจะมีเมนูขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Touchpad อุ้มจิ้ม Touchpad ค่ะ Touchpad ก็ง่ายๆค่ะ ลักษณะเหมือนใช้บนคอมของเราเนาะ สามารถที่จะใช้ gesture ได้ด้วย มีคำสั่งนะคะ 1 นิ้ว 2 นิ้ว มี pinch zoom ได้นะคะ scroll ได้เนาะลากไปลากมาโชว์ desktop 4 นิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็น pinch 4 finger เดี๋ยวอุ้มลองทำให้ดูนะคะ สมมติอุ้ม pinch เข้ามา เห็นไหม อันนี้นะคะ อุ้มก็สไลด์ คือฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยเหมือนเราใช้เนี่ยตัว touchpad เลยนะ หรือว่าใช้นะคะพวก Magic Mouse อะไรแบบนี้ นี่ขยายออกไปประมาณนี้นะคะ ซูมได้ นี่ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ หรือว่านะคะนอกจากตัว gesture ตัว touchpad แล้วเนาะ ก็จะมีเมาส์ที่เล่าให้ฟังไปแล้วเนาะ คีย์บอร์ดค่ะ คีย์บอร์ดเนี่ยเลือกได้ 2 คีย์บอร์ดเนาะ ก็คือคีย์บอร์ดแบบที่เราใช้งานกันบนมือถือ หรือจะเลือกเป็น PC คีย์บอร์ดค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูเหมือน PC คีย์บอร์ดเนี่ยยังไม่มีภาษาไทยเนาะ แต่ว่าสามารถใช้งานในส่วนที่เป็น shortcut ได้ ถ้าเราเลือกใช้นะคะ ในส่วนที่เป็น PC คีย์บอร์ดค่ะ นอกจากคีย์บอร์ดแล้วก็ยังมีตัวนี้ Quick Action นะคะ คุณสามารถกดนะดู Launchpad นะคะ Dock นะคะ Send to PC หรือ Sleep Restart แล้วก็ Power Off ได้เลย แต่บอกก่อนค่ะ ถ้าคุณกด Sleep ตรงนี้หรือว่า Power Off ปุ๊บนะคะ ถ้าเราจะกลับมาเชื่อมต่ออีกเนี่ยมันจะหายไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ให้เรากดเนี่ยเวลาที่เรายังอยากกลับมาใช้งานมันอยู่นะคะ หรือตรงนี้อันนี้คือเป็น Remote Control Setting ค่ะ ก็มาปรับได้นะคะว่าต้องการให้ความคมชัดเป็นยังไงนะคะ Gesture Orientation ค่ะ มาอยู่ที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน หลายๆคนนะคะก็จะเลือกใช้งานในรูปแบบที่เป็นแนวนอนแบบนี้ เพราะว่า ด้านล่างนะคะ เราก็วางไว้แล้วก็ควบคุมนะคะ หรือว่าใช้เนี่ยพวก gesture ต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวอุ้มจะลองต่อนะคะ กับนะถ้าคุณใช้เมาส์นะหรือว่าคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธนะคะ ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น โอเค ทีนี้นะคะอุ้มทำการเชื่อมต่อกับตัวเมาส์กับตัวคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำงานก็จะพอเพิ่มมากขึ้น แต่แนะนำค่ะถ้าได้จอนะคะ จอใหญ่ๆสักจอหนึ่งต่อเนี่ยเสริมออกไปได้เลยเนาะ ทีนี้ค่ะผมอยากให้ดูค่ะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันมีความ smooth หรือมีความลื่นไหลเนี่ยขนาดไหนนะคะ ขออนุญาตเข้าคลิปให้ดูนิดนึงสมมุติเปิดสคริปต์หนึ่งนะคะปึ๊บเลื่อนมาตรงนี้
FindN5 กันหลายๆคนอยากดูรีวิวนะคะแล้วก็เอ๊ะฟังก์ชันนี้มันใช้ยังไง
ให้ฟังเสียง
วันนี้จะมาสอนแบบละเอียดยิบเลยทุกคนต้องดูรีวิว
ค่อนข้างจะใกล้เคียงมากๆนะคะคือต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เป๊ะกันขนาดนั้น
แบบนี้ทันนะคะ
มีความ delay อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมสามารถจะดูได้ว่า อ๋อ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโออะไรยังไงเนาะ จนไปถึงนะคะ ในเรื่องของการตัดต่อ สมมุติอุ้มนะคะ เข้า Final Cut เนาะ เผื่อใครจะใช้งานในรูปแบบนี้ค่ะคุณก็เข้ามาดูได้ ส่วนใหญ่มันจะใช้ดูว่า export ไฟล์เสร็จหรือยังนะคะ มากกว่ามานั่งตัดเลยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งของการใช้งานนั่นเอง และความเก๋อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือในส่วนที่ทำการ connect เนี่ยที่เป็น desktop นะคะ remote desktop ไว้แบบนี้ มันคือแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถลากนะคะ ให้ใช้งานร่วมกับแอปอื่นๆ ที่เราทำการเปิดเอาไว้นะ คุณจะนั่งดูคลิปนะคะ คุณจะนั่งอ่านเว็บนะคะ ก็คือเปิดได้ อันนี้เป็นแอปหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเปิดได้พร้อมกันอีก 2 แอปเลย มาถึงส่วนหนึ่งนะคะที่ว่าเจ๋งดีค่ะ เป็นเรื่องของ Multi Screen Connect ค่ะ ให้เราจิ้มมาที่ตัว O Plus Connect นะบน Mac ของเราค่ะ แล้วก็กด Connect ตรงนี้ได้เลยนะ มันจะทำการเชื่อมต่อนะคะ เข้ากับตัวมือถือของเรา เสร็จปุ๊บค่ะ มันจะขึ้นมาให้เรา turn on นะคะ จิ้มหนึ่งที่ ที่มือถือของเรานะคะ มันจะขึ้นมาให้เรา turn on เรากด turn on ตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็ง่ายแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะ ทั้ง 2 เครื่องเนี่ยจะทำการเชื่อมต่อกัน คุณสามารถนะคะลากไฟล์ เช่นสมมุติเนี่ยอุ้มอยากได้ไฟล์ตรงนี้ใช่ป่ะ อุ้มก็ลากเนี่ยมาไว้นะคะ บนคอมเลยนะแล้วก็กด allow ตรงนี้นะคะสำหรับครั้งแรก มันก็จะย้ายมาอยู่บนคอมตรงนี้ สมมุติเราจะลากกลับไปนะคะ เราก็แค่ลากใส่อย่างนี้ มันก็จะกลับขึ้นมาอยู่ในมือถือของเราแบบนี้เลย ซึ่งทุกอย่างมันง่ายแล้วก็เร็วมากๆ อย่างเมื่อกี้เนี่ยอุ้มอัดหน้าจอไว้นะคะ อันนี้เนี่ยอุ้มก็ลากใส่ นี่คือวิดีโอนะ ดูว่าเร็วขนาดไหน มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึง แต่ก็ถือว่าเร็วนะ มากกว่าวิธีการส่งในรูปแบบอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว FindN5 เองก็ตามหรือว่า Mac นะคะ มันเป็นการเชื่อมต่อกันแล้วเรียบร้อย ส่งไฟล์เร็วนะคะ ไม่ใช่แค่ไฟล์ที่เป็นรูปวิดีโอเท่านั้น ไฟล์เอกสารต่างๆนะคะ ไฟล์ APK พวกนี้ก็โยนไปโยนมาได้แบบเร็วมากๆเลย ไปกันต่อที่หมวดกล้องกันบ้างนะคะ เข้าใช้งานกล้องตรงนี้เลย อุ้มมาแนะนำทริคนะคะสำหรับคนที่ใช้มือถือจอพับได้เป็นครั้งแรกละกัน คุณสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยบนเครื่องนี้ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะ เช่นสมมติอันนี้เนี่ยอุ้มทำการถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมคะ อุ้มกดตรงนี้ตึ้งหนึ่งทีนะ อันที่2นะคะ อันตรงกลางตรงนี้นะ จิ้มปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หน้าจอด้านหน้าตรงนี้จะเปิดด้วย นี่เห็นไหมมันจะเปิดทั้งหน้าจอนี้ แล้วก็หน้าจอนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เราถ่ายด้วยนะคะ จะเป็นแฟนคุณหรืออะไรแบบนี้ ก็จะได้เห็นเนี่ยไปพร้อม ๆ กันนะคะ และยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือคุณสามารถจิ้มเนี่ยที่อันนี้ได้ ปึ้ง พอจิ้มเสร็จปุ๊บนะคะ ทุกอย่างมันจะไปอยู่ที่หน้า cover screen เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้หน้านี้เราจะถ่ายวิดีโอนะคะ ด้วยกล้องหลังถ่ายภาพวิดีโอด้วยกล้องหลังนะคะ แล้วเห็นเนี่ยตัวเองเนี่ยอยู่ในจอนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการถ่าย vlog นะคะ หรือเป็นการถ่ายภาพที่ดีมากๆเลย มีอีกวิธีหนึ่งทุกคน สมมุตินะคะ ปิดตัวเครื่องอยู่แบบนี้ใช่ป่ะอุ้มเข้าไปที่โหมดกล้องค่ะ ต้องการจะถ่าย Selfie ด้วยกล้องหลังทำยังไง ให้เรานะคะสลับมาเนาะที่โหมด Selfie แบบนี้ก่อน แล้วเราจะจิ้มนะคะที่มุมซ้ายตรงนี้เลย จิ้มปุ๊บกางหน้าจอออกมา มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้ใช้งานปรับแต่งเนี่ยได้เหมือนข้างในเลยนะคะ เปลี่ยนโหมดวิดีโอนะคะ เป็นโหมด Portrait นะคะ โหมดอื่นๆ หรือโหมด Master นะทำได้จากตรงนี้นะคะ ตั้งค่าเนี่ยจับเวลา หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบของไฟล์นะคะ ทั้งหมดได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่เราเนี่ยจะใช้ในการถ่ายรูปกัน และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้ใช้งานบนมือถือจอพับได้บ่อยมากๆเลยก็คือการตั้งถ่ายรูป ไม่ว่าจะเป็นการตั้งแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเองก็ตามนะคะ อย่างแนวนอนแบบนี้ค่ะคุณสามารถพับตรงนี้ขึ้นมานี่พับเสร็จแล้ว สมมติว่าวางไว้กับโต๊ะแบบนี้นะคะ เราอาจจะดูยากใช่ป่ะคุณกดตรงนี้ได้เลยนี่ให้เราจิ้มนะคะ ที่ซ้ายล่างตรงนี้จิ้มปึ้งนี่ตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอ preview เนี่ยมันจะลงมาอยู่เนี่ยที่ด้านล่างแบบนี้ก็ทำให้เรา control นู่นนี่นั่นได้ดีขึ้น แล้วก็เรานะคะ ปรับองศาได้ตามที่ชอบเลย สมมุติจะถ่ายดวงดาวนะคะ ก็หงายขึ้นไปแบบนี้ใช่ป่ะจะถ่ายนะคะ เช่นถ่ายสัตว์เลี้ยงของเราก็ตั้งไว้ในรูปแบบนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถไป apply ใช้ได้เลย ต่อไปนะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของ OPPO AI ค่ะว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนจะไป OPPO AI ขอดูฝั่ง Google ก่อนละกันว่าทำอะไรได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Circle to Search แต่ถ้าใครหาไม่เจอให้ทำตามนี้นะคะ สไลด์นิ้วลงมากดที่ฟันเฟือง Setting ค่ะ แล้วค้นหาคำว่า Circle CIR นี่มาแล้ว Circle to Search จิ้มเข้าไปเลยนะคะ แล้วทำการเปิดตรงนี้ซะนะ ถ้าปิดอยู่นะคะ แล้วก็ Turn on ได้เลย Gesture Bar มันจะขึ้นมานะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่หน้าไหนก็ตามเช่นสมมติอุ้มอยู่หน้าแรกแบบนี้นะ อุ้มกดตรงนี้ค้างไว้ และเราก็สามารถนะคะที่จะวงได้เลย นี่ อยากรู้ไอ้นี่คืออะไรถามได้นะคะ หรือว่าจะเป็นฮัมเพลงให้เขาทาย หรือจะเป็นการแปลนะ คุณก็สามารถกดนะคะ แปลได้ อุ้ยแปลเป็นภาษาไทย แปลจากภาษาอื่นเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้นะคะ อันนี้คือในส่วนของการใช้งาน Circle to Search ทีนี้ผมขอพาไปดูอะไรที่เจ๋งๆนะคะ ของฝั่ง OPPO กันบ้าง เดี๋ยวขอแนะนำให้รู้จักอันนี้ก่อน คุณอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแถบเนี่ย แถบข้างๆตรงนี้ มันมีชื่อว่า Slide Bar ค่ะ ผมสไลด์ออกมา AI นะคะ ที่ใช้งานได้ในหน้านั้นๆ มันจะแสดงผลขึ้นมา อย่างนี้เนี่ยใช้เป็น AI Summary กับ AI Speak นะคะ ขอเริ่มจาก AI Speak ก่อนละกัน ปึ้ง มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเร่งเสียงให้ฟัง
คุณค่าอาหารเต็มเปี่ยมในไทยหาซื้อโคตรง่าย เดาออกไหม เนื้อสัตว์ชนิดไหนคุณค่าเต็มเปี่ยมจนต้องเรียกว่าราชาแห่งเนื้อสัตว์ ถ้าพูดถึงเนื้อสัตว์คุณคงนึกถึงเนื้อวัวเนื้อไก่
มันก็จะอ่านแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะคะ เลือกได้ว่าเป็นเสียงผู้ชายหรือว่าเสียง
ถ้าพูดถึงเนื้อสัตว์คุณคงนึกถึงเนื้อวัวเนื้อไก่หรือปลาแซลมอนใช่ไหม
ผู้หญิง เสียงผู้หญิงนี่ ชัดกว่านะ
แต่รู้หรือไ
ไม่ว่ามีเนื้อสัตว์ตัวเล็กที่นักโภชนาการยกให้เป็นราชาแห่งเนื้อสัตว์เพราะคุณอาหารครบครันราคาไม่แพงและดี
เผื่อบางทีนะคุณทำอย่างอื่นนะคะคุณออกไปหน้าอื่นๆเขาก็ยังอ่านอยู่นะ อันนี้คือ AI Speak นะคะที่คุณสามารถใช้งานได้
ต่อสุขภาพ
หรือว่าคุณเนี่ยจะสไลด์เข้ามาแล้วใช้เป็น AI Summary ค่ะ AI Summary เนี่ยก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นใช่ป่ะ เราก็จะให้เขานะคะ สรุปให้เราเลยเป็นข้อๆขี้เกียจอ่านสรุปมาแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาไปใช้งานต่อได้ ใครจะไปเขียนแคปชั่นนะคะ regenerate ใหม่อะไรแบบนี้ อุ้ม save to note ไว้นิดนึงละกัน พอเราเซฟเสร็จปุ๊บนะคะ มันยังมีอะไรที่ทำได้อีก มาหน้านี้ โอ้โห ภาษาอังกฤษเยอะมากเลย อุ้มสไลด์นิ้วมาค่ะ ตรงนี้มี AI Translate Screen Translate นะคะ จิ้มตรงนี้มันก็จะทำการแปลให้เรานะคะ ว่าอุ๊ยแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้งานได้ทั้งในอย่างบางทีเนี่ยเราอ่านซับไตเติลแล้วมันมีเนี่ยคำขึ้นมานะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะมารู้จักกับ AI Writer กันนิดนึงละกัน ใช้งานได้ทั้งในโน้ตทั้งใน Document นะคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บอันนี้ในโน้ตเนาะมันจะมีเนี่ยหน้าตาอย่างนี้อยู่นะคะ เป็น OPPO AI จิ้มเข้าไปปุ๊บอ่ะจิ้มปึ้งนะคะ ขึ้นมาเป็น AI Assistant for Note ค่ะทำได้หลายแบบเลยนะ อุ้มลองกดเป็นอันเป็นที่เป็น format ให้ดูค่ะ เอาจริงมันฉลาดอยู่นะทุกคน มันสามารถเรียงนะคะ รูปประโยคใหม่เนี่ยให้เรารู้สึกว่ามันอ่านง่ายมากขึ้นนะคะ paragraph เนี่ยจัดการได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แล้วยังทำอื่นๆได้นะคะเช่นสมมติอันนี้โอเคแล้วอุ้มกดนะคะ replace หรือว่า insert เข้าไป กดตรงนี้อีกทีนึงนะคะ จะเลือกเป็นแบบว่าภาษาให้ดู formal ขึ้นนะคะ casual ขึ้น อันนี้ก็เป็น assistant หนึ่งนะคะ ที่อุ้มได้ใช้บ่อยๆเลย และอีกหนึ่งความเจ๋งนะคะที่อุ้มอยากให้ทุกคนใช้งานกันค่ะ เป็นเรื่องของ AI Call Summary วิธีการใช้นะคะ กดเข้าไปที่รูปโทรศัพท์ตรงนี้เนาะแล้วก็กดนะคะที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็กดที่คำว่า setting ค่ะ ด้านบนสุดจะเขียนว่า Call Summary ให้เราทำการเปิดไว้เลย อันนี้มันเจ๋งไงรู้ป่ะทุกคน มันรองรับภาษาไทยนะคะ สมมติอุ้มโทรคุยนะ อยากรู้รายละเอียดหรือว่าเผื่อบางทีเนี่ยโทรไป call center แล้วรอนานใช่ไหมคะ แล้วก็พอคุยปุ๊บ อยากให้มัน summary summary เสร็จปุ๊บค่ะ มันจะเก็บนะคะมาไว้ในโน้ตเลย ซึ่งอุ้มสามารถมาอ่านทีหลังได้นะคะ แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆ เขาเนี่ยเข้าใจนะคะ รูปประโยคที่เราคุยกันเป็นอย่างดีเลย อย่าลืมเปิดเอาไว้นะ สุดท้ายนะคะเป็น AI ในการแก้ไขภาพต่างๆนะคะ คุณสามารถกด edit ตรงนี้แล้วเลือกนะคะที่ AI editor ค่ะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยตั้งแต่นะคะทำให้ภาพชัดขึ้น ลบนะคะ ลบคนลบวัตถุค่ะ ไปถึง unblur นะคะ แล้วก็มี remove reflection ด้วยอ่ะเดี๋ยวอุ้มขอสาธิตให้ดูสักรูปหนึ่งแล้วกันนะคะ อย่างเช่นรูปนี้มันเบลออยู่ใช่ไหมหน้าเนี่ยโอ้เบลอเลยทีเดียว เรากด edit ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก AI editor ค่ะ อุ้มเนี่ยจะทำการ unblur มันนะ ตัวนี้นะคะ AI ก็จะทำการ process ไปสักครู่หนึ่งปึ๊บ มาแล้วเรียบร้อย ขอดูนิดนึง โอ้ เฮ้ย ชัดขึ้นใช้ได้เลย นี่นะคะก็จะเป็นวิธีหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถแก้ไขนะคะ หรือว่าปรับปรุงภาพของเราได้ มีให้เลือกหลากหลายอย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงๆนะสำหรับฝั่ง OPPO เป็นไงทุกคนบอกแล้วมันมีฟังก์ชันเจ๋งๆเยอะมากนะคะ แค่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงใช่ป่ะ ตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ multitasking นะคะ จนไปถึงเนี่ยการทำงานร่วมกับ Mac เนาะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการถ่ายภาพอีกด้วยค่ะ สมกับเป็นมือถือจอพับได้ เรียกว่าตัวท็อปแห่งปีแหละสำหรับตัวนี้เนาะหวังว่าวันนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับทุกคน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาละกัน เดี๋ยวอุ้มมาสอนเพิ่มเติมเนาะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ